สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับป้องและที่นานตั้งรงธรรมกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ Star Sunshine News ค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะเพราะวันนี้นะคะ Star Sunshine News ค่ะพาทุกท่านนะคะมาพบกับวันดีๆวันพิเศษแบบนี้นะคะกับงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชุดปรับสรีระโรแมนซ์นั่นเองนะคะภายใต้ของบริษัท Star Sunshine จำกัดนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะเต็มอิ่มเพราะว่าเขามีการเปิดตัวพิธีกรสาวสวยแห่งรายการ Romance Society ด้วยแหละค่ะส่วนบรรยากาศข้างในนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวป้องพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเจาะลึกแบบ Exclusive กันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ โดยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชุดปรับสรีระโรแมนซ์ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานโกสิทธิ์พลิวันมาเป็นประธานในพิธีพร้อมแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับธุรกิจขายตรงของบริษัท Star Sunshine ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากสื่อมวลชนหลายแขนงมาเข้าร่วมฟังคำบรรยายในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะและที่สำคัญนะคะคุณกฤษเหลืองอารามผู้จัดการทั่วไปโรแมนซ์ได้มาให้ความรู้ถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้รวมถึงการบริหารจัดการค่ะว่ามีเป้าหมายไปในทิศทางใดบ้างถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับคุณกฤษเหลืองอารามกันเลยค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะป้องก็อยู่กับผู้บริหารชุดปรับสรีระโรแมนซ์ภายใต้บริษัท Star Sunshine จำกัดนั่นเองค่ะนั่นก็คืออาจารย์กฤษเหลืองอารามค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะโฉมหน้านะคะให้คุณผู้ชมเห็นนะคะสำหรับผู้บริหารชุดปรับสรีระโรแมนซ์เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ตอนนี้เนี่ยนะคะคนไทยได้มีโอกาสมาใส่แล้วได้สุขภาพดีแล้วก็ได้หุ่นดีกันด้วยนะคะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์กฤษอย่างนี้ค่ะว่าอาจารย์กฤษเองเนี่ยอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายหรือว่าขายตรงเนี่ยแหละค่ะมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ย่างเข้าปีที่23 ปีครับ
23 ปีเต็ม
ครับเป็นอาหารเสริม ตั้งแต่เริ่มต้นยุคนู้นนะครับครับ
ค่ะแล้วพอมาตอนนี้ก็มาดูแลในส่วนของชุดปรับสรีระ
ครับ
อยู่ในวงการเกี่ยวกับชุดปรับสรีระเนี่ยมาประมาณกี่ปีแล้วคะอาจารย์
คือชุดปรับสรีระเนี่ยเขาเข้ามาจริงๆมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เข้ามาอยู่ในส่วนของขายตรงเนี่ย แล้วผมได้เข้าไป บริหารด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็15 ปีกว่าๆ
15 ปีทีนี้เนี่ยพูดถึงว่าจุดเด่นของสินค้า
ครับ
รวมไปถึงต้องมีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยให้พูดถึงจุดเด่นแล้วก็โปรโมชั่นนะคะว่าโรแมนซ์มีอะไรมาให้คนไทยบ้างคะ
ชุดนี้ไม่ใช่แค่ใส่แล้วทำให้เรารู้สึกอุ๊ยกระชับ
จากอ้วนกลายเป็นผอม
จากย้อยกลายเป็นยก นะฮะหรืออะไรก็ตาม
จากใหญ่กันไปเก็บ
ถ้าเป็นหลายๆที่ที่เขาขายกัน
ค่ะ
สิ่งที่เราพูดอยู่เนี้ย
ค่ะ
คือจุดขายใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ผมบอกใช่ของเราได้ 100% นั้นเลยครับ
ไออันเนี้ยมันได้อยู่แล้ว
ได้ 100% แต่ผมถือว่าเป็นจุดแถม
เป็นของผลพลอยได้
เป็นผลพลอยได้คือได้แน่ๆไอ้ที่เขาขายว่าเป็นจุดหลักเนี่ยผมบอกเนี่ยเป็นแค่จุดที่แถมให้
ค่ะ เล็กๆและอย่างนี้จุดหลักของโรแมนซ์เองล่ะคะ
คือเรื่องการปรับสรีระปรับระบบภายในปรับระบบเลือด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้อวัยวะภายในทั้งหมดของเราเนี่ย
ค่ะ
กลับสู่สภาพที่ดียกตัวอย่างหน้าอก
ค่ะ
หน้าอกคือไขมัน
ค่ะ
คุณไม่ต้องเอาไขมันหน้าอกแล้วครับไปเอาไขมันอะไรก็ได้ที่มันเหลวๆเนี่ยนะครับแล้วคุณเอามากรอบๆแล้วอัดให้มันแน่นๆๆๆๆแล้วจับมันไว้อยู่อย่างเงี้ยถ้าคุณถืออยู่อย่างเงี้ยได้3
ค่ะ ค่ะ อืม
เดือนเนี่ยคุณปล่อยปุ๊บมันก็เป็นก้อนอยู่งั้นน่ะ
อืม อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฉันได้ฉันนั้น
อืม
เราโกยมาแต่แทนที่เราจะต้องไปหาจุดบล็อก
ค่ะ
มือบล็อกเอาไว้
ค่ะ
เราใช้ชุดของเราเนี่ยบล็อกชนิดที่หนึ่ง
อืม บล็อกได้ขนาดนั้นเลย ค่ะ
ไม่อึดอัด
อืม อันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยใส่ชุดแบบหลายยี่ห้อมาเนี่ยจะมีปัญหามันร้อนแล้วมันอึดอัด
อึดอัด
อืม
เพราะอันนั้นไม่ใช่ปรับสรีระครับ
เหมือนหายใจไม่เต็มปอดอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ปรับสรีระเห็นไหมเขาพยายามใส่ชิปให้เราเนี่ยเข้าใจผิด
อืม ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกชุดรัดกระชับ
ชุดรัดกระชับสัดส่วน
แค่นั้น
อ
คือมันรัดให้อึดือัด
ม
กระชับขึ้นมาให้ดูดีแต่ไม่เคยมีใคร ถ่ายว่าหลังใส่แล้วมันเป็นยังไง
โอ้ใช่
ถอดออกแล้วก็เป็นยังไงเหมือนเดิม
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ลักษณะของเราคือปรับ
อืม
ยกกระชับแล้วอยู่ทรง
ค่ะ
อีกหน่อยเราใส่ชุดนี้ไปเป็นประจำ6 เดือนปีหนึ่งเนี่ยนะครับอีกหน่อยถอดมาเดินก็จะสง่างาม
อืม
ทรงอยู่อย่างตอนที่คุณอยากเป็น
ค่ะ
อย่างที่บอกที่พูดทั้งหมดนี้แค่ผลพลอยได้แต่ทั้งหมดถ้าเลือดลมเราดี
ค่ะ
อวัยวะภายในดีผมยกตัวอย่างนิดเดียว
ค่ะ
มีท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะครับมีปัญหาเรื่องมดลูก
ค่ะ อืม
คือมดลูกเขาต่ำ
ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเพราะผมไม่มี
อืม
นะครับมดลูกต่ำไข่สองข้างไข่ในมดลูกเนี่ย
อืม
มีจำนวนฟองไม่เท่ากันต่างกันเยอะมากทำให้เวลามันสุกไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไอ้ตัวที่สุกก่อนแล้วมันก็ยังไม่ไหลออกมาเป็นประจำเดือนนะ
ค่ะ
มันก็เลย ค้างอยู่ทุกครั้งที่มีประจำเดือนเนี่ยสีจะออกน้ำตาลแล้วปวดไม่ดีเลยอ่ะ
ปวดท้องประจำเดือนมีกลิ่นด้วย
คือ ด้วยมันสุกไม่เท่ากัน
ค่ะ
มันก็ตกค้างก่อนที่จะถึงเวลาที่ต้องมีใช่ไหมครับ
โอ้ยแสดงว่าสุขภาพภายในไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยพอเลือดไม่ดี
ค่ะ
ผิวพรรณก็เลยไม่ดีไปด้วย
ดูหมองคล้ำ
ออกหมดเลยครับมีผดอะไรขึ้น
สิวฝ้ากระจุดด่างดำ
เชื่อไหมครับว่าคนคนนี้เขารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
ค่ะ
เขาก็ไปทานนู่นทานนี่อะไรที่ว่าดี
สรรหาทุกตัว ค่ะ
อะไรที่ว่าใส่ดีเอาหมด
อืม
แล้วก็มาเจอกันแล้วเราก็ ได้แนะนำตัวนี้ให้ถัดจากนั้น7วัน พอวันที่8ประจำเดือนมาพอดี
อืมเป็นยังไงคะ
เขาตกใจครับ
เพราะว่า
สีแดงสดสวยสะพรั่ง
คือบางทีก็เหลือเชื่อเนาะ
ใช่ไอ้ที่ผมพูดนี่คือปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ยังไม่มีอาหารเสริมไหนในโลกปรับกระดูกได้
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะมีแต่เสริมสร้างให้แข็งแรงขึ้น
คือเสริมสร้างอวัยวะส่วนใหญ่แต่มีไหมครับทานอาหารเสริมนี้แล้วกระดูกที่คดจะตรง
ค่ะ ค่ะ
มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี นี่ไงครับตัวนี้แหละครับ
คือโรแมนต์ช่วยเสริมสร้างได้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะอย่างบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะก็มีบรรยากาศของงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชุดปัสสาวะโรแมนต์นั่นเอง
ใช่ ครับ
นี่ถามถึงที่มาที่ไปรวมไปถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะอาจารย์
จริงๆโรแมนต์เนี่ยถือว่าบ่มตัว
ค่ะ
นะครับมาก็ ร่วมเกือบปี
อืมค่ะ
จริงๆไม่ใช่เพิ่งมาเปิดตัวกันวันสองวันหรือว่ามันเพิ่งเข้ามาวันสองวัน
ค่ะ
เราเข้ามาเนี่ยเกือบปี มี ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านสมาชิกเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เรากันเยอะแยะมากมายแล้ว
ค่ะ
นะครับได้ผลดีกันแล้วเห็นผลกันแล้วก็เยอะ
อ่า
นะฮะแต่ทำไมถึงเพิ่งเปิดตัว
อืม
นั่นคือความพร้อมทุกอย่างก่อน
นั่นหมายความว่าเรามีการเตรียมความพร้อมแน่นอนว่าตอนนี้คือพร้อมแล้ว
ใช่อย่าลืมว่าโรแมนซ์คือหนึ่งใน Star Sunshine
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Star Sunshine เขามีสมาชิกอยู่แล้ว
ค่ะ
โรแมนซ์เข้ามาเมื่อเกือบปีเขามีคนใช้จริงๆแหละ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในสาธารณะทั่วไป เราต้องพร้อมชนิด 100% ก่อนเราถึงจะบุกตลาดนี่คือสิ่งที่ผมชอบ
แล้วตอนนี้พร้อมบุกหรือยังคะ
พร้อม 100% ถึงมีการแถลงข่าววันนี้
นี่ ค่ะ
เพราะการตลาดมันต้องถ้าจะบุก
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าตีด้านเดียวเนี่ยเขาก็หนีออกซ้ายออกขวาออกหลังได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราตีรอบทุกด้าน
ตีรอบเมือง
ตีรอบเมืองยังไงไงเมืองนั้นต้องเสร็จเรา
นี่ ไอ้ยะ ถ้าอยากรู้นะคะว่ายุทธศาสตร์การตีล้อมเมืองของคุณกฤษเรืองอารามจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดยธารพัส
Alright. Forget them other boys, baby. Forget them other guys.